สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคม เดือนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวคุณยังสถิตอยู่ที่ภพสุภะชาวกันย์ช่วงนี้อาจจะเดินทางทำบุญมากเป็นพิเศษ ชอบช่วยเหลือคนเป็นช่วงที่ชาวกันย์มีความคิดอะไรดีๆ สามารถสร้างตัวสร้างตนให้ประสบความสำเร็จได้ ชาวกันย์บางท่านอาจจะเดินทางไกลเพื่อไปศึกษาต่อ ดาวพุธเจ้าเรือนการงานสถิตภพสุภะชาวกันย์คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน มีไอเดียแปลกใหม่ในการทำงาน มีผลงานเรียกว่าถูกใจผู้ใหญ่ เจ้านายสนับสนุน ดาวพุธจรร่วมดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำ จะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะให้โอกาสคุณ ศุกร์เจ้าเรือนสุภะเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นผลงานต้องออกมาดี ศุกร์อีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานประจำอาจจะมีโอกาสได้เงินเพิ่ม ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณมีโอกาสที่งานของคุณจะสร้างเม็ดเงินให้ชาวกันย์ เป็นกอบเป็นกำ มีจังหวะดี มีโอกาสดี หรือมีผู้ใหญ่ให้เงินทุนสนับสนุน การเงินต้องถือว่าดี ดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินได้เกณฑ์กับอังคารเห็นไหมเพราะฉะนั้นแล้วยังร่วมเกตด้วย มีเพื่อนฝูงสนับสนุนอาจจะต้องเหนื่อยบ้างเครียดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา วันที่ 4 กรกฎาคม ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณ จรเข้า ภพกัมมะเสวยมาตรฐานเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นการงานของชาวกันย์ช่วงนี้ ต้องบอกว่าส่งผลดี การงานคุณจะมั่นคง ดาวเจ้าเรือนการงานจรร่วมราหู เจ้าเรือนอริ เพราะฉะนั้นงานดีไหมก็ต้องบอกว่าดี แต่เป็นงานที่คุณอาจจะต้องแก้ไขปัญหางานยากๆที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกัน มันจะมาถึงมือชาวกันย์ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับวิชาการ อันนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดี ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ก็อาจจะมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายเกี่ยวกับลูกค้าหน่อย คือมันสำเร็จแหละ ดาวการงานเป็นเกษตรยังไงก็สำเร็จเพียงแต่มันจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาเรื่อยๆ แล้วมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆ มันก็ต้องออกแรง มันก็ต้องเหนื่อยกันหน่อย ใครที่ตกงาน ถ้าคุณสมัครงานช่วงนี้คุณมีโอกาสได้งาน แต่ว่างานที่คุณได้อาจจะต้องเป็นงานที่คุณต้องเดินทางบ่อยๆ หรือเป็นงานที่คุณต้องวุ่นวายประสานงานโน่นนี่นั่น เป็นงานที่คุณอาจจะไม่ถนัด วันที่ 12 กรกฎาคม ดาวเสาร์เจ้าเรือนปุตตะ จรถอยหลังเข้าภพพันธุ ในบ้านหรือในที่ทำงาน คุณอาจจะมีความตึงเครียดเกิดขึ้น ความตึงเครียดนี้มาจากบุตรหลานบริวารหรือลูกน้องในที่ทำงาน ลูกน้องหัวดื้อ บุตรหลานหัวดื้อหัวรั้น สร้างความวุ่นวาย สร้างความเสียหาย ในเรื่องของงานนะลูกน้องในที่ทำงานคุณอาจจะไปพูดจารับปากอะไรกับลูกค้าแล้วทำไม่ได้พูดแบบขอไปทีอันนี้ต้องระวัง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายกลับมาเป็นปัญหาให้คุณปวดหัว วันที่ 16 กรกฎาคม ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศจรเข้าภพลาภะ เสวยมาตรฐานมหาจักรช่วงนี้ชาวกันคุณอาจจะต้องใช้วิธีการที่มันแปลกแหวกแนวออกไปได้อะไรมาแบบแปลกๆไม่คิดว่าจะได้หรือว่าชาวกันคุณอาจจะ ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการลงทุนการเก็งกำไร อาจจะได้ไม่คุ้มเสียยิ่งถ้าทำอะไรกับเพื่อนเนี่ยช่วงนี้คุณต้องระวังเพื่อนหลอกใช้เรา ยืมเงินให้หลอกให้เราลงทุนเป็นเรื่องที่ชาวกันต้องระมัดระวัง วันที่ 17 กรกฎาคมดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิจรถอยหลังกลับภพพันธุเล็งราหูเจ้าเรือนอริแล้วก็เล็งดาวพุธ ถ้าใครชาวกันท่านไหนที่คุณปลูกบ้านทำสัญญารับเหมาก่อสร้างในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่งานจะไม่เสร็จตามสัญญามีโอกาสถูกหลอกถูกโกงยิ่งถ้าใครซื้อบ้านซื้อรถมือสองต้องระวังการถูกย้อมแมวขายเอกสารสัญญาต่างๆคุณต้องดูให้ดีเพราะว่า มันมีโอกาสที่จะเป็นคดีความมีโอกาสที่จะขึ้นโรงขึ้นศาลกันได้ วันที่ 27 กรกฎาคมดาวพุธ ดาวประจำตัวคุณและดาวเจ้าเรือนการงานจรเข้าราศีกรกฎภพลาภะ เป็นจังหวะดีๆของชาวกันในเรื่องของการงานมีรายได้เข้ามามีโชคลาภอาจจะมีรายได้เข้ามาหลายทางมีงานพิเศษมีงานเพิ่มมีโอกาสดีๆเข้ามาเป็นช่วงจังหวะที่ชาวกันคุณต้อง ฉวยโอกาสฉวยนาทีทองในช่วงนี้เอาไว้ให้ดีๆ ในเรื่องของความรักดาวศุกร์ดาวความรักจรเป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะเป็นช่วงจังหวะที่มีความรักได้ดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิจรร่วมเสา เจ้าเรือนปุตตะคุณมีโอกาสพบรักแบบที่อาจจะมีผู้ใหญ่แนะนำให้ญาติแนะนำให้แต่ว่าอยากให้ดูให้ดีเพราะว่า มันมีดาวราหูเจ้าเรือนอาริเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาเกี่ยวพันด้วยเพราะฉะนั้น อุปสรรคปัญหาความไม่ลงตัวต่างๆหรือคนที่เข้ามาอาจจะยังมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ มันยังไม่เคลียร์ยังไม่แจ่มชัดมีโอกาสที่มันจะผิดฝาผิดตัวมันยังไม่เหมาะสมเรียกว่ามันยังไม่ลงล็อกเนาะเพราะฉะนั้น เตือนชาวกันโดยเฉพาะสาวๆอย่าเพิ่งรีบใจเย็นๆดูให้ดี ใครที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็คุณก็อาจจะเบื่อหน่ายหรือว่าหงุดหงิดคู่ช่วงลมเพลมพัดเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอารมณ์ก็ค่อนข้างที่จะแปรปรวน เพราะว่าช่วงนี้ดาวคู่ครองคุณเดินถอยหลังอ่ะคู่คุณก็หงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนเพราะฉะนั้น เตือนกันให้ใจเย็นๆนิดนึงถ้าคุณไม่อยากมีอะไรที่มันบานปลายใหญ่โตเพราะว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิคุณจรร่วมเสาร์แล้วอังคารถึง มันมีเกณฑ์แตกหักมันมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาทมันมีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะไปถึงจุดนั้นชาวกันย์คุณใจเย็นๆโดยเฉพาะสาวๆชาวกันย์ ดูแลระแวดระวังให้รอบคอบตัดสินใจให้ดีนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมเป็นกำลังใจให้ชาวกันย์ทุกๆท่านมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ